สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ครับยินดีต้อนรับสุดหล่อนะครับ BMW E46 คันงามคันนี้ครับผม หล่อมากๆเลยครับบอกเลยครับ นี่ฮะ ไฟหน้าครับ ตกแต่งสวยงามมาอย่างเรียบร้อยเลยครับผมใส่ชุดแต่งมาอย่างครบเลยนะครับ นี่ครับ ไฟหน้าวงแหวนครับผม นี่ครับดูครับล้อ BMW ครับ หล่อเฟี้ยวเงาะสุดๆครับ สีสันสวยภายในสดครับผม หล่อมากๆเลยนะครับ รถบ้านแท้ๆครับจากกรุงเทพมหานครครับ นี่ฮะ รับตัวมาหมาดๆเลยนะครับ นี่ฮะ รถนี่โอนเป็นชื่อผมเรียบร้อยเลยครับไม่ต้องกังวลครับ ว่ารถจะถูกต้องไหมจะโอนได้ไหมครับ สภาพนางฟ้าแบบหล่อแบบเท่สุดๆครับ นี่ 318i ครับผม ตัวนี้ครับปี 2001 ครับ ดูเลยนะครับ สภาพกริบๆแบบนี้ครับ เดี๋ยวจะมาบรรยายกันต่อนะครับวันนี้เรียกน้ำจิ้มกันไปก่อนนะครับคันนี้ครับ สุดยอดเลยนะครับผมท่านใดสนใจครับโทรมาคุยกันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามอุดรรถบ้านเราได้ดีเสมอมานะครับขณะนี้เรามีผู้ติดตามเกินกว่า 24,000 ท่านแล้วครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยครับ และสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับท่านสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากเราครับผม